สาวๆกรี๊ดลั่น กุ๊บกิ๊บเผยข่าวดีในรอบ10 ปีประเทศมีพี่คนนี้แล้ว สาวๆหลายคนต่างหลงรักและชื่นชอบ ติดตามแวนเนส FC ซึ่งวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 66 กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @gggupgip15 เผยภาพโมเมนต์อบอุ่น พร้อมข้อความระบุว่า ดอกจัน Welcome to Thailand bro เมืองไทยมีพี่แวนเนส F4 แล้วพี่แวนไม่ได้มากรุงเทพ10 ปีแล้วโอลุย @The Saliu Hotel Riverside Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Saliu Hotel Riverside Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Concept Living Space บอกเลยค่ะว่านอกจากแฟนคลับสาวๆจะกรี๊ดลั่นสนั่นไอจีแม่แล้ว เพื่อนพี่น้องคนบันเทิงก็ต่างกรี๊ดกราด คอมเมนต์ทั้งบอกว่า โอกาสมาละแอด จอยยอมกรี๊ดแม่กรี๊ดสุดๆเลยแม่เอ่ย I wish you a wonderful time together เป็นต้น